อ่ะน้องฟิล์มเออลูกอ่าถือกล้องตรงนั้นฝากนะครับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องไม่ไต้ดาวนะครับน้องมานะเพชรบ้านแพงน้องฟิล์ม เอ่อน้องชูใจ นะครับแล้วก็ทีมงานแกงปลาคอกบอมบอมแบมมุนั่นละ ในหลายคนนะครับพระเอกนางเอกวัดศิวดลก้อยชาลนีพระเอก นะครับโบวัชระ นะครับแล้วก็หลายๆท่าน นะครับในสาวน้อยแพงแล้วก็ฝาก YouTube ตอนนี้คนชมสดๆ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับขอบคุณหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าคนเนาะที่ตอนจับ นะครับตอนนี้เหลือนะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวแตะแสนนะครับขอบคุณพี่น้องเกือบแสนคนชมสดๆนะครับ เดี๋ยวครับขออนุญาตสัมภาษณ์ไทยรัฐทีวีแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้อง นะครับขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทอง นะครับสุขไหนที่ว่าล้ำทำไหนที่ว่าเลิศพ่อไหนที่ประเสริฐจงเป็นของพี่น้องที่ยืนอยู่มองนี้เด้อ นะครับผู้ใดรวยแล้วก็ให้รวยอีก เออผู้ใดบ่ท่านได้รวยกะนี่ละงวดสิบห้านี่ละเนาะ เออ
อืม บ่โจนี่รอแห้งว่ะ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับทางออกเด้อเดี๋ยวรถตู้นะครับรถตู้แม่สุภาพสิออกนะครับสิบ่ทันงาน นะครับยกขาหลังนะขออนุญาตเด้อรถตู้สาวน้อยเวียงแพงคันนี้นะครับ ขออนุญาตพี่น้อง เอามาฝากซื้อฝากเสียงแป๊บหนึ่งนะครับรถแห่ลำแพนเต้ยเสดอศิลปินผู้ยิ่งมาสามคนมาเออเอามาฝากเนื้อฝากตัวกันรออุ๋งอิงสัมภาษณ์เสร็จบ่เกินสิบนาทีครับ ตอนนี้สัมภาษณ์ไทยรัฐทีวีแป๊บหนึ่งศิลปินรถแห่มานี่แป๊บหนึ่งลูกเออฝากไว้น้ำครับพอมีงบ จ้างวงไงครับพี่น้องฝากรถแห่สองหน่วยอะไรขั้นที่สองอ่าน้องอิงอายเพชรบ้านแพงครับ มีแต่ภูงามดิสันบ่ภูงามข่อยบ่เลือกมาดิ เออเพราะว่ายังมาที่มันรอไปตั้งแต่หัวหน้าพี่ละ เอามาคนต่อไปลูกน้องเอ๋พลอยมณีเพชรบ้านแพง ปานดาราพูดแล้วเนาะ คนต่อไปน้องแคนดี้ลูกเออ สุดยอดนะครับลำซิ่งครับมาประจำรถแห่แล้วก็ยุวงไงพร้อมบันนี้ก็เลยมาประจำรถแห่หน่วยนี้เข็มกระบวนชัยเพชรบ้านแพงครับ ลีลากินขาดครับเมืองตะเอวเล่ารถ เออเอาต่อไปเงาเสียงไอ้มนแค้นเงาเสียงไพพงศธรนะครับน้องโอเพชรบ้านแพงครับ นักร้องประกวดหลายๆรายการเดี๋ยวจบจากอุ๋งอิงจบจากนุ่มโจแล้วแกสิมอบหน้าที่ให้พี่น้องจากฟังเสียงมีการมีงานเอิ้นใส่ได้เลยนะครับเด้อ ครับเอาบัดนี้ขอบคุณหลายๆเอาแล้วไปครับผม แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง วันนี้ขอบคุณปู่สนชัยด้วยนะครับปู่สนชัยไพบูลย์ซึ่งเป็นครูอาจารย์ของนุ่มโจครับ ที่นำถือมาจนวงสาวน้อยแพงสำเร็จนะครับมาทุกวันนี้ด้วยความเชื่อมั่นด้วยความเชื่อใจด้วยความเชื่อถือครับเป็นพ่อคนที่สองของนุ่มโจนะครับแต่ได้มาทำพิธีนะครับต่างๆนะครับเมื่อนี้นะครับปู่เพิ่นก็ได้มานะครับเปิดทางเปิดบารมีให้ลูกให้หลาน นะครับ เสร็จยังครับนักข่าวครับผม อ่าขอบคุณมากครับไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็นะครับซื้อหลายๆซื้อครับแล้วก็ยูทูบเบอร์หลายๆช่องเนาะ